สวัสดีค่ะ หัวข้อต่อไปไลน์5964669นะคะ หมอดูวิกกี้ค่ะ หลับตานึกเลขดังนี้นะคะ เลข666เลข888เลข999เลขชุดไหนนะคะที่คุณรู้สึกว่าถูกตาต้องใจที่สุด กองที่1เลข666นะคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อนนะคะถ้าถามว่าเขาเปย์ไหมนะเขาและคุณมีความเป็นเพื่อนกันสูงมีความเป็นก๊วนเดียวกันมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาจะให้คำแนะนำในวันที่คุณเดือดร้อนแล้วก็สู้ไปด้วยกันกับคุณแต่ถามว่าเขาเปย์เลยอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะอย่าง ส่วนกองที่2มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นดังราชินีราชาเลยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ตัวท็อปตัวแม่ คุณอาจจะไปชอบกับใครสักคนหนึ่งที่เขาเนี่ยนะคะจะต้องทำงานหาเงินตลอดเวลาเป็นคนต่างชาติได้ต่างแดนได้นะคะ เพื่อที่จะหาเงินมาให้คุณมีความสุข ต้องบอกเลยว่าด้วยหน้าตาอะไรของคุณเนี่ยเขาเนี่ยนะคะก็ เปย์ไหม ให้หมดตัว ให้หมดตัวแล้วกันนะคะ เขาเลยก็ support คุณนะคะอยากให้คุณมีความสุขจากตรงนี้แต่บอกเลยว่าเขาไม่ใช่คนมั่งมีอะไรมากมายแต่ว่า ให้หมดตัวนะคะ มาดูกองที่3ค่ะ Two of Pentacles กับ The World ออกมาบอกถึงเขา แสดงว่าเขายินดีเขาเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ ฐานะดีส่วนตัวคุณแล้วก็มองว่าพร้อมที่จะดูแลคุณแหละให้คุณเป็นแมวอ้วนๆที่นั่งมีความสุขอยู่ริมชายหาด ส่วนตัวคุณนั้นไม่ชัดเจนเลยไม่แน่ใจว่าเสี่ยงไหมเขาจะให้หรือเปล่าดูเหมือนเขาจะยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกไม่แน่ใจว่าเขารักไม่รักอะไรอย่างเงี้ย จริงๆกองนี้บอกได้เลยว่าเขารักนะกองที่2ก็เขาก็รักกองที่1เขาก็รักนะกองที่1อาจจะรักออกแบบแนวเพื่อนนะคะแนวเพื่อนๆนะคะ แนวแบบเป็นความผูกพันมากกว่ากองที่1นะกองที่2ก็รักแหละเป็นรักเก่ารักยาวนานกองที่3มีความรักครั้งใหม่แล้วรักนะ เขาจะช่วยเหลือคุณนะคะในทุกอย่าง support ชีวิตคุณดีกว่าที่คุณคิด เป็นผู้ใหญ่หรือคนที่เข้ามาโปรด เข้ามาดูแลชีวิตคุณ จากชีวิตคุณ มีแค่เลข1หลัก7หลัก เขาจะทำให้ชีวิตของคุณมีเป็น8หลัก9หลักเลยทีเดียวนะคะคุณอาจจะอยู่ใน status ที่งงๆไม่แน่ใจว่าเฮ้ยยังไงใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้ก็ confirm แล้วว่าเขาพร้อมช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณเป็นมือที่3เขาก็ยังพร้อม support คุณ ไลน์5964669หมอดูวิกกี้ค่ะ